สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อากาศหนาวเย็นครับ ก็เลยมาหาหน่อไม้นะครับผม ไป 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 ไปหาหน่อไม้หนู ไอรินมาหาหน่อไม้ โยนมาแล้วสองหน่อ เอา
ออกมาทีละอันแท้
โอ้ โยนมาแล้วสองหน่อ เอา เอา บกเข้าไป เอา เอา บกเข้าไป เอา
เข้าหูได้เฮ้ย
เอา บกเข้าไป เอา
เฮ้ย เข้าหูได้เฮ้ย
เอา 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 ลุงคนนี้เราใจดี คุณลุงคำดีใจดี เอามองเลยได้ไหมพัน เอามองพ้นดีกว่านะ โอ้ย โอ้ หน่อเยอะเนาะเฮ้ย
เสร็จแล้วหนึ่งหน่อ
โอ้ เสร็จโจร
เสร็จโจรเลย
<laughs>
เนี่ย
โอ้ เหลืองๆ เนาะเฮ้ย
เบิ่มเลย
โอ้ เหลืองๆ
ป้ามาเบิ่งดูตัวนี้
เหรอ เหรอ เหรอ
ไฟล้ม ไฟล้ม
มองไหนวะ
มันล้มไป
ไม่ได้เอาขุดเอาปะ โอ้ ป้าตัวจึบ เอาจึบเฮ้ย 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 เอาจึบ จึบ พอได้เหมาะพอแล้วมื้อนี้เสือเบิ่งซ่องเสือ โอ้ ป้า งามแท้
โอ้โห ขาวจั๊วะเลย
ป้า ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
สวย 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 สวย
หาก็ได้เฮ้ย
เหลืองๆ จ้า ที่เขียวๆ จ้า หั่น ได้แล้วหน่อนึง หน่อน้อยก็เอาเนาะ อันนี้หน่อเยอะๆ นี่ จึบ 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 จึ๊บ โอ้ย งามขนาดเนาะ
ป้าน้องกับป้า
ป้าน้องอยู่ผู้เดียว
เข้ามาที่เป็นน้อง
น้อง ได้น้องตกน้ำได้ละเอ้ย
แม่มันก็ยัง
เก็บ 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 มาด้วยเหรอ เอามาด้วยเนาะ หาขุดเบิ่ง
โต๊ะหาบ่ได้ซับอันนี้
บ่ โอ้
เห็นที่ดินคุกๆ เลย
โอ้
ต้องขุดหาเลยนะ
โอ้ ต้องขุดหาเนาะ ต้องขุดหา เห็นบ่ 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 เห็นบ่
จ๊ะ
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
บ่แม่น
พอดีมันอยู่พอดี
อยู่พอดีครับป้า นอนนี้ดิเฮ้ย น้อยกว่าบ่ เฮ้ย พวกกระตันอยู่ กระตันอยู่นี่
ลูกตัวนี้เนาะ
ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้
ตัวนั้นจะดีค่ะ ตัวมัน
เหรอ เหรอ อ๋อ เดี๋ยวพวกเขียวๆ เขียวๆ เอา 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 เขียวๆ คุยๆ ใช่ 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 แม่นบ่ มีคนเอาติ ซับอร่อยบ่ โอ้ ก็ซับอร่อยเนาะ ซับอร่อยเนาะ อ๋อ ตั้งกระปุกเอารอดบ่ เห็นมันตั้งกระปุกแล้วติบ่ จุ๊บ นั่น บาทเดียวนึงเนาะเฮ้ย บาทเดียวนึง โอ้ สีมันเข้าขนาดนี้ ใช่ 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 โอ้ เหลือง เหลือง
มาเฮ้ย นี่
ตัวนี้ นั่น ผสมเดียว แม่นอยู่บ่
แม่นเลย มาหามันสั้นโพดเดี๋ยว
สั้นโพดเนาะ ปะไว้ก่อน
มันได้หลายแล้ว
ปะไว้ก่อน นั่น โอ้ย เหลืองเห็นเนาะ เหลืองอมเติมงามงาม
มันได้หลายแล้ว ก็ว่ามันมาคิดนี่
โอ้ย โอ้ ได้ตำมาหลาย อันนี้เดี๋ยวได้จะว่า
ขอพูดแล้ว
กดแล้วเนาะ
มันตัวนี้คือเลย
เห็นบ่ฮะ นี่คือบ่ เออ ถอนได้เหมาะ บัดนี้ไม่ได้ตะแกรงเด้อ บัดนี้เสือ เหาะได้เหมาะ อันนี้ผัดแข็งเนาะ อันนี้ผัดเนาะ
แข็งแล้ว
แข็ง อันนี้แข็งกระดัน
มันยังบ่ยาว
มันกระดัน มันกระดัน เอามาตอนนี้ อย่าเฮ็ดโฮเพิ่นพังกับพ่อ
โอ้ย หาไปขึ้นโฮเองเลย
เฮ็ดโฮเพิ่นพังกับพ่อ เพิ่นมีโฮงดอก
เอาก็ไปมันหูแสนมันตัว
มึง ตอนนั้นน่ะมาเอาปะไว้จนยาว
มาบ่
เออ
คนยังมีหาเห็นมันก็
เออ สูงอะไร สูงหมด สูงหมด ไปเบิ่งหนู อันนี้มีฮอยขุดอยู่นะ อันนี้ ฮอยขุดใส่ขี้คร้านนะ มีบ่เฮ้ย อันนี้มีเป็นบ่เฮ้ย กระดันเนาะ แข็งเนาะ แข็ง โอ้ย มันสูงโพด อย่าไปเอ็ดมันเถาะ ป้าเอาบ่เฮ้ย เอายอดมัน หวาย ผู้ ตุ้ม ป้า พอเลือกเป็นล่ำแล้วก็เอาหมู พอเลือกเถาะ เป็นล่ำแล้วก็เอา ซุ่มกันเสมีเอาแล้ว มีมีบ่ มีมีเนาะ กอนี้เนาะ กอนี้มีมีเนาะ กอนี้มีมี แม่นอยู่บ่เฮ้ย แม่นอยู่บ่
กอนี่คืออยู่เงาเนี่ย
หึ มีมีเนาะ มีมี ดีกว่ากันมีบอดเด้อเฮ้ย ดีกว่ากันมีบอดเด้อเฮ้ย
ว่าเดี๋ยวเว้าเดี๋ยวเราไป
เนี่ย หน่อไม้ อู้ เยอะแยะมากเลย หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวไปแกะหน่อไม้กันเด้อ หน่อใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย หน่อใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เอ้า หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ หมดแล้วบ่ หน่อไม้บ้านก็มีอ้อแนงบ่ หน่อไม้บ้านมีอ้อแนงบ่ หน่อไม้บ้านเนาะ
บ่มี คนก็ตัดมัน เขาคนตัดมัน
ต้องคนตัดมันจะป่งเนาะ
คือเขาดอนนั้นแบบมาแบบนี้แบบคือ
มีเท่าดอนนั้นเนาะ ตอนนี้บ่มี
ขึ้นโคตรนะเว้ย
เพราะบ่ทนเซอร์สุพรรณนะ น้ำเงินเลิงคือเดียวขนาดเลย <laughs> ทนน้ำเงินเลิงคือเดียว <laughs> น้ำเงินเลิงคือเดียว แต่น้องพวกนี้มีบ่เฮ้ย มีมีนะเฮ้ย มีมีส่งติบ่ ส่งมีคือบ่ ส่งมีคือเนาะ
คือเท่าดอนเดียวนั่นแหละ
คือให้ดอนเดียว ส่งมีคือเนาะเฮ้ย ลูกน้องก็มา แต่ก็เดือนนี้ก็ได้หลายอยู่
กระต๊อดกระแต๊ด
กระต๊อดกระแต๊ดโพด กระต๊อดกระแต๊ดโพด
ไม่มี ไม่มี ไม่เห็น
คูตัวนี้ คูตัวนี้ หมดแล้วละเบิ่งส่งเสอะ หมดแล้วแหละ ไม่มีแล้วเนาะ แม่นหยังวะ มีเป็นบ่เฮ้ย มีคือบ่เฮ้ย โอ้ มีคือเนาะ ลอดพ้นอยู่บ่วะ พ้นอยู่แฮะ เออ มีมีบ่เฮ้ย โอ้ มีมีเนาะ แถวนี้มีมี แล้วปกติแถวนี้ออหลายๆ อันนี้บ่มี โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้พอแกงแล้วนะครับผม วันนี้อากาศครึ้มๆ นะครับ แล้วมันหนาว จะหาหน่อไม้มาซด มาซดน้ำแซ่บๆ นะครับผม ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้ก็ได้พอสมควรแล้วนะ ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ มีมีดน้อย อ๋อ น้อยโพดเนาะ จ่งไว้ 2 อาทิตย์มาเอาใหม่ 2 อาทิตย์ยังมาเอาใหม่ เออ แผนกลอดรั้วนะครับ แผนกลอดรั้ว แผนกลอดรั้ว แม่นหยัง เออ ได้อีกหน่อหนึ่งเนาะ ได้อีกหน่อหนึ่ง คือจะบ่เฮ้ย คือมีคือเนาะ มีคือเนาะ
แม่นไหม
ถมไว้คือเก่า ถมไว้คือเก่า ป้า เพิ่นหอบเพิ่นหิ้วอันนั้นก็ดี ได้หลายเติบ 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 โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ย โยย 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 โอ้ย โอ้ย ได้หน่อไม้แล้วนะครับผม กลับกันแล้วนะครับ หาหน่อไม้ได้พอแกงแล้วนะครับ ได้เยอะอยู่นะ ได้ถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ได้ถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอยกดติดตามครับผม เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวไปแกะหน่อไม้นะครับผม เดี๋ยวไปแกะหน่อไม้กันนะครับ